ผัดเต้าหู้สไตล์เสฉวน หรือ Mapo tofu เป็นเมนูที่สั่งทุกครั้งเวลาไปกินร้านอาหารจีน ร้านในไทยที่ทำอร่อยมากที่เราชอบที่สุดคือร้านเกี๊ยวจีนที่อยู่ในซอยงามดูพลีพอดีเราไปเจอซอสทำเมนูนี้ในห้างมาพอดีก็เลยคิดว่าลองซื้อมาทำกินเองดีกว่า เราก็ทำตามวิธีที่ระบุไว้หลังซองเลย
เริ่มจากนำขิงและกระเทียมสับไปผัดกับน้ำมันจนหอม จากนั้นใส่ตามด้วยเนื้อบดแล้วผัดให้พอสุก
ซอสที่เราใช้เป็นของไหตี้เหลา ตัวซอสมีความเข้มข้นและมัน กลิ่นพริกชัดและมีความเผ็ดแบบลิ้นชาด้วย หลังจากใส่ซอสลงไป เติมตามด้วยน้ำเปล่าอีก 300 ml คนให้ซอสละลายเข้ากับน้ำดีและตั้งไฟรอเดือด จากนั้นใส่เต้าหู้นิ่มที่เราลวกไว้ตอนแรก และเราก็จะเพิ่มความข้นให้กับซอสผัดด้วยการเติมแป้งมันลงไปค่ะ ระหว่างนี้คนเบาๆนะคะ เดี๋ยวเต้าหู้เละ สุดท้ายใส่ต้นหอมญี่ปุ่น หรือจะใช้ต้นหอมไทยก็ได้นะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนู Mapo tofu ได้รสเผ็ดลิ้นชาถึงใจ แต่ส่วนตัวคิดว่าอาจจะมันไปหน่อยนิดนึง เราเลยเอาผักกาดดองมากินตัดเลี่ยนด้วย ซึ่งก็เข้ากันได้ดีเลยค่ะ